โอเคข้อ27ครับ ตัวนี้เป็นอัตราส่วน3ตัว เท่ากับ1ต่อ3ต่อ5แล้ว n และ r คือค่าใด อย่างแรกเลยคือพี่แบงก์ก็จับคู่ก่อนละกันเอาคู่นี้คู่กัน กับ1ต่อ3ดังนั้นมันเลยกลายเป็น ถ้าจับคู่นี้นะครับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact ส่วนr fact ส่วนยาวด้วย n fact ส่วนด้วย n ลบ r ลบ1 fact แล้วก็ r บวก1 fact เท่ากับ1ส่วน3ขอตัดแบบเร็วๆนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะกลับเศษซ้อนขึ้นมา n fact ตัวนี้กับ n fact ตัวนี้ตัดกันทิ้งแน่นอน2ตัวนี้ใครเป็นตัวมาก n ลบ r fact มากกว่าดังนั้นถ้าเอามันมาตัดกัน มันจะเหลือ n ลบ r อยู่ตัวหนึ่ง r fact กับ r บวก1 fact ใครมากกว่า r บวก1 fact เวลาตัดกันจะเหลือ r บวก1อยู่ตรงนี้แต่กลับเศษซ้อนขึ้นไปเลยกลายเป็น r บวก1อยู่ข้างบน มีค่าเท่ากับ1ส่วน3แปลว่า 3r บวก3เท่ากับ n ลบ r n ก็เลยมีค่าเท่ากับ 4r บวก3หลังจากนั้นพี่แบงค์มาใช้คู่นี้ต่อ ได้ว่า n fact หารด้วย n ลบ r ลบ1 fact ส่วนแล้วก็คูณกับ r บวก1 fact ส่วนยาวด้วย n fact ส่วนด้วย n ลบ r ลบ2 fact แล้วก็ r บวก2 fact เท่ากับ3ต่อ5เหมือนเดิมเอา n fact ตัด n fact ก่อน ถัดมา2ตัวนี้ใครเป็นตัวมากลบ1เป็นตัวมากกว่าถูกป่ะครับ ดังนั้นกระจายตัวนี้ออกมา มันจะเหลือ n ลบ r ลบ1อยู่1ตัว ถัดมา r บวก2 fact กับ r บวก1 fact ตัดออกมา ตัวล่างเป็นตัวมากกว่า กระจายออกมามันจะคือแค่ r บวก2ป่ะ แล้วมันก็ตัดกันทิ้งไป กลับเศษซ้อนขึ้นไป r บวก2จะอยู่ข้างบน เท่ากับ3ส่วน5คูณไขว้ กลายเป็น 5r บวก10มีค่าเท่ากับ 3n ลบ 3r ลบ3 ย้าย ข้างนะครับก็เลยกลายเป็น 8r บวก13เท่ากับ 3n มีสมการที่1มีสมการที่2ใช้แทนค่าแล้วกันเนาะ เอาสมการที่1ที่เป็น n น่ะลงไปแทนค่าในสมการที่2ก็เลยกลายเป็น 8r บวก13เท่ากับ3คูณกับ 4r บวก3ตัวนี้ก็คือ 12r บวก9ตัวนี้คือ 8r บวก13 4เท่ากับ 4r r เดียวเลยได้1เอา r กลับไปแทนค่าในสมการที่1กลายเป็น4คูณ1บวก3เท่ากับ n n เดียวก็เลยเท่ากับ7ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ1กับ7ครับก็ไม่ได้ทำนานนะทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แต่ว่า ถ้าใครสงสัยเรื่องของการตัดเศษซ้อนแบบนี้ ลองกลับเศษซ้อนดูนะครับ เราจะเห็นเองว่ามันจะตัดตัวไหนบ้าง ส่วนเรื่องของการกระจายตัวว่าใครตัดใครนั้นตอนนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่จะต้องมองเห็นแล้วนะครับ โอเค